สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ NONGSU นะครับวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของหัวข้อในเรื่องของการเรียนปวส ห้าเรื่องจริงเกี่ยวกับการตลาดปวส ในส่วนของสายตรงหรือว่าทวิภาคี ในส่วนของหัวข้อแรกก็คือเรียนแค่หนึ่งปี ฝึกงานอีกอีกหนึ่งปี จะได้ประสบการณ์ในการทำงานจริงไปเลยหนึ่งปี การเรียนทวิภาคีนะครับแบ่งออกเป็นในห้องเรียนเรียนในห้องเรียนหนึ่งปี และออกฝึกงานในสถานประกอบการอีกหนึ่งปี ในที่นี้การเรียนหนึ่งปีหมายความว่าเรียนสองเทอมนะครับทำให้เราจบแล้วมีประสบการณ์ในการทำงานจริง ส่วนในส่วนของสายม หกเนี่ยเเรียนฝึกงานหกเดือนเท่านั้น แล้วก็จะเรียนสามเทอมนะครับ หัวข้อที่สองในส่วนของฝึกงานแบบมีรายได้ นักศึกษาจะได้ค่าตอบแทนจากการฝึกงานเช่น ได้เป็นรายวันรายเดือนหรือเบี้ยเลี้ยง บางบริษัทใหญ่อาจจะมีสวัสดิการเหมือนกับ ในส่วนของพนักงานประจำเลยทีเดียวนะครับ มีสิทธิ์ได้งานต่อนะหัวข้อต่อไปก็คือนักศึกษาที่ฝึกงานเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ทำงานต่อแบบในส่วนของถ้าเราฝึกงานจบนะครับ ถ้าทำดีในระหว่างในช่วงของการฝึกงานบริษัทมักจะเสนอให้ทำงานต่อแบบ full time เลยทันทีนะครับ ลดเวลาในการสมัครงานและนี่คือมันเป็นข้อดีเลยนะครับผม สี่ เรียนรู้ทักษะการตลาดยุคใหม่ ในส่วนของการตลาดทวิภาคีเนี่ยจะมีการเรียนรู้หลักสูตรการตลาดยุคใหม่อยู่ตลอด หลักสูตรการตลาดทวิภาคีส่วนใหญ่ปรับเนื้อหาให้ทันสมัยเช่น การตลาดดิจิทัล การสื่อสารออนไลน์ การสร้างแบรนด์หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นต้น หัวข้อที่ห้าได้ฝึกในส่วนของในเรื่องของ soft skill ที่ตลาดงานต้องการ นอกจากความรู้แล้วนะครับ ยังได้พัฒนาในเรื่องของทักษะเช่น ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหา การขาย และการคิดในส่วนของการคิดเชิงกลยุทธ์เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้NONGSU Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ